สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์นะครับ จะพามาชมวิธีการแก้ไขปัญหาทุเรียนนะฮะติดเชื้อโรคโคนเน่ารากเน่านะครับ ซึ่งทุเรียนต้นนี้นะฮะผมปลูกมาประมาณ 7-8 เดือนนะครับก็เกิดปัญหาในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าครับ แต่แรกๆผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็คิดว่ามันเป็นเปลือกที่แตกเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้แนะนำนะครับว่าให้ใช้ไตรโคเดอร์มาในการแก้ไขปัญหาครับ ซึ่งก็การแก้ไขปัญหาก็เป็นที่น่าพอใจครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมครับว่าโรคไฟทอปเทอร่าหรือโรคโคนเน่าต้นเน่านะเป็นปัญหาและอุปสรรคเป็นอย่างมากนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้น่าสงสารมากเลยครับใหม่ๆแนวทางแก้ไขวิธีการแก้ไขของผมก็คือว่าผมใช้มีดนะฮะคมๆปลายแหลมขูดนะเนื้อเยื่อทั้งหมดที่มันติดเชื้อนะครับเนื้อเยื่อทั้งหมดที่ติดเชื้อขูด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 ครับขูดออกแล้วจากนั้นนะฮะผมก็ใช้ไตรโคเดอร์มาสดนะครับผสมน้ำเล็กน้อยแล้วใช้พอกเลยครับพอกจนหมดเลยครับพอกแล้วอยู่มาประมาณ2 อาทิตย์ ผมมาตรวจสอบดูปรากฏว่าเนื้อของต้นทุเรียนนะครับ ก็ได้ขยายออกมานะครับ ได้ขยายออกมานะครับ เป็นเนื้อที่ขยายเริ่มขยายแล้วนะครับ แล้วก็เชื้อก็หมดไปครับ เห็นไหมครับ ครั้งแรกเนี่ยตายแหล่ไม่ตายแหล่ครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่ในการดูดอาหารขึ้นไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเกือบจะ 60% ของลำต้นเลยทีเดียวนะครับผมในการที่จะกินเข้าไปครับ ถ้าหากเราไม่ได้มาตรวจสอบนะครับ ในแปลงของเราเนี่ยแน่นอนเลยครับ ต้นนี้ตายแน่นอนครับ ถือว่าตั้งชื่อใหม่ว่ารายนี้ว่าบุญรอดนะครับผมใบจะเล็กลงครับ ใบจะเล็กลงแกรนนะครับใบยอดจะแห้งเห็นไหมครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะในการที่จะเริ่มแตกยอดนะครับ แตกยอดแต่ก็ต้องรอเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเองจะต้องมีการปรับตัวแล้วก็จะทำให้เนื้อเยื่อนะครับ ในการที่จะเป็นลำเลียงมันจะมีเนื้อเยื่อนะครับของลำต้นในการลำเลียงอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้นและใบต่อไปนะครับผมถ้าหากเราเองถ้าเกิดไม่ได้มาพบมาตรวจสอบแปลงนะครับ แน่นอนเลยครับต้นนี้ตายแน่นอนครับนอกจากที่เราใช้ไตรโคเดอร์มาในการที่จะพอกแล้วนะครับ ผมพอกอยู่2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ฝนตกก็เซาะหายไปก็เลย